สวัสดีครับผม Taexzenfire นะฮะก็วันนี้นะครับผมมีอาหาร เอ็ม อาร์ อี นะฮะเป็นอาหารของทหารสหรัฐนะฮะซึ่งก็เป็นของ ยู เอส Military แหละเนาะเดี๋ยวเรามาลองกินดูครับว่าทหารอเมริกานะครับเขากินอะไรกันบ้างนะฮะในถุงนี้นะครับก็เป็นถุงอาหารที่แบบอยู่ได้นานเลยนะฮะเป็น ห้า ปี หก ปีเลยนะครับถุงอันนี้นะฮะมันเป็นอาหารที่เอาไว้พกพาไปกินด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในสนามรบหรือว่าเป็นป่าหรือไม่ก็ทะเลทรายนะครับโอเคครับตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะพร้อมแล้วนะฮะนี่ครับเป็นอาหาร เอ็ม อาร์ อี ของเรานะฮะซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยครับนะมันเป็นถุงพลาสติกนะฮะผมก็เลยต้องแบบต้องใช้มีดในการแกะนะครับแล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะกันน้ำได้ด้วยแหละในเมื่อมันเป็นถุงพลาสติกนะฮะโอเคแล้วผมก็เตรียมน้ำมาด้วยนะครับเผื่อได้ใช้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะโอเคไปดูกันนะ โอเคใช้มีดปาดเลยนะฮะนี่ครับโอเคปาดออกแล้วนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ามาดูซิว่าข้างในเขาให้อะไรเรามาบ้างนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว้าวข้างในนี่ของเยอะมากเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับแป๊บนึงอ่ะดึงนี้ออกก่อนนะแล้วก็ดูสิครับข้างในมันนะฮะ ว้าวของโคตรเยอะเลยมาเดี๋ยวเราเทออกมาดูนะครับโอเคผมจะเอามาทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะฮะนี่ครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นอะไรเหมือนกันน่าจะเป็นของกินนั่นแหละพวกนี้นะฮะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของกินแน่ๆนะครับถุงสีเขียวๆนี้นะฮะอันนี้นะครับก็น่าจะเป็นเครื่องอุ่นก่อนไหมอุ่นค่อยกินนะฮะอ่าเขาบอกว่าห้ามกินนะครับตรงนี้บอกชัดเจนนะฮะเขาบอกว่าให้เทน้ำใส่ลงไปก่อนเนาะแล้วก็จากนั้นก็พับแล้วก็ใส่ลงไปในถุงนี้นะฮะอันนี้น่าจะเป็นเครื่องที่จะใช้ในการอุ่นอาหารนะฮะอ่าแต่ว่าต้องเติมน้ำเพื่อให้มันเกิดปฏิกิริยานะครับอ่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวลองแกะดูครับว่ามันคืออะไรนะฮะโอเคนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปดูเลยโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มมาใช้กันเลยดีกว่านะฮะอันนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะต้องฉีกตรงนี้ใช่ไหมอ่าพอฉีกออกนะฮะเอานี้ไว้ตรงนู้นแล้วก็เปิดถุงออกนะครับแล้วก็ต้องใส่น้ำลงไปใช่ไหมอย่างที่เขาบอกในถุงนี้นะฮะอือฮึโอเคเดี๋ยวผมใส่น้ำลงไปแล้วกันเนาะโอเคเปิดน้ำขึ้นมา แล้วจากนั้นก็ตัวเขาให้เทน้ำลงไปนะฮะ อ่าเทน้ำลงไปแล้วมันก็จะเกิดความร้อนนะครับน่าจะประมาณนั้นนะผมคิดว่า ผมไม่แน่ใจนะว่าเทน้ำไปเยอะไหมแต่ก็ประมาณนี้น่าจะพอนะฮะโอเคครับผมรู้สึกว่ามันเริ่มร้อนแล้วนะฮะตอนนี้พ่อโดนน้ำนะครับรู้สึกอุ่นๆมือได้เลยนะโอเคจากนั้นนะฮะเขาบอกว่าให้เอาไม่จะมาใช้กับอันนี้นะครับอ่าต้มกับอันนี้เลยมาคู่กันแบบนี้นะฮะมาติดคู่กันแบบนี้นะแล้วก็จากนั้นผมก็จะใส่ลงไปในนี้นะครับอ่ารู้สึกว่านี่มันก็เริ่มร้อนขึ้นทุกทีแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบใส่ครับโอเคผมคิดว่าน่าจะต้องใส่นี้ลงไปก่อนนะฮะแล้วจากนั้นก็เอานี้ตามมานะครับแล้วก็ใส่ลงไปเนาะโอเคถ้ามีสีเขียวเหมือนกันก็น่าจะแบบใช้นี่ร่วมกันนะฮะโอเคตอนนี้ผมจับถุงอันนี้รู้สึกอุ่นๆนะฮะมันร้อนร้อนเลยนะมันไม่อุ่นนะฮะร้อนนะครับจากนั้นลงไปมีสารเคมีอะไรนะที่เกิดปฏิกิริยานะในถุงสีเขียวที่ผมให้ลงไปนะครับก็ต้องติดกันนะฮะเพื่ออุ่นอาหารข้างล่างนี้นะฮะโอเคเยี่ยมเลยครับแล้วก็วางไว้ก่อนนะฮะ โอเควางไว้ก่อนนะแล้วจะอ่าไอ้นี่นะฮะที่ผมใส่ไว้นะครับโอเคครับต่อไปนะผมคิดว่าจะเป็นของที่กินได้นะครับโอเคเรามาเริ่มแกะเลยดีกว่านะฮะ
ส